ผู้ฝึกทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครูหญิงนะคะ วันนี้มีนัดกันฝึกปราณายามะนะคะ วันนี้นอกจากจะฝึกปราณายามะแล้ว เราก็จะมาทบทวนค่ะ ว่า1เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เราก็ทุกศุกร์เนาะที่ผ่านมาเรามีไลฟ์ฝึกปราณายามะกันมานะคะ ก็เกือบทุกอาทิตย์เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ฝึกปราณายามะไปด้วยกันเนาะแล้วก็มีความสุขกับลมหายใจไปด้วยกันนะคะ วันนี้ครูให้ชมบรรยากาศธรรมชาติข้างหลังบ้านครูก่อนนะคะ พระอาทิตย์เนาะกำลังขึ้น อากาศกำลังดีเช้าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งพูดคุยกันก่อนที่จะไปเริ่มฝึกค่ะ อากาศวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ธรรมชาติก็สวยงามนะคะ สบายสบาย เดี๋ยวขอนั่งหันหน้ามาเจอกับทุกคนก่อน โอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับครูหญิงนะคะ ครูหญิงจาก My First Yoga นะคะ วันนี้ก็แต่งตัวเช้าๆสบายๆสวัสดีนะคะ ทุกท่านที่ทักทายกันมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นวันศุกร์เนาะสุดท้ายนะคะของเดือนมกราคมนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเราผ่านพ้นมาเกือบ1เดือนแล้ว เพิ่งสวัสดีปีใหม่กันไปนะคะ เริ่มต้นปีกันไป ชีวิตก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวกันมา1เดือนแล้ว ผ่านมา1เดือนแล้ว ไม่แน่ใจว่าทุกคนเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า ผ่านอะไรมาบ้าง ประสบอะไรกันมาบ้าง อย่างที่รู้ค่ะว่าในปีที่แล้วที่ผ่านมามีหลายๆเรื่องเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของโรคระบาด แล้วก็มีเรื่องหลายๆเรื่องผ่านมาในชีวิตของแต่ละคน ปีนี้ทุกคนผ่านมาอย่างเข้มแข็ง เริ่มต้นมาอย่างเข้มแข็ง นี่ก็ผ่านมาได้เกือบ1เดือนเต็มๆแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ว่าจะสุขหรือว่าจะทุกข์ที่ผ่านมาทุกคนทำได้มาอย่างดี ผ่านมาได้อย่างดีเยี่ยม ยิ้มรับกับมันมาอย่างดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครูหญิงขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยความเข้มแข็งด้วยจิตใจของตัวเอง ไม่มีใครที่จะให้พลังกับเรา หรือเป็นกำลังใจที่สำคัญกับเราได้เท่ากับตัวเราเองค่ะ และถ้าเราอยากเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่หรือแผ่พลังงานดีๆนี้ให้กับใคร ก็ให้เราเริ่มที่ตัวเราความเข้มแข็งในตัวเราสร้างความสุขในตัวเราแล้วแผ่ค่ะสิ่งเหล่านี้ไปให้กับคนรอบข้าง ทุกคนรอบข้างเราจะรับรู้ได้ค่ะถึงความหวังดีความปรารถนาดีและกำลังใจที่เราส่งมอบไปให้ อยากจะบอกว่าไม่ว่าเรื่องราวอะไรที่ผ่านเข้ามา ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ จะสุขหรือจะทุกข์ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรา เหมือนที่ครูหญิงได้บอกทุกคนมาเสมอตั้งแต่ต้นปีทุกๆอาทิตย์ที่เราคุยด้วยกันมา ทุกอย่างค่ะเกิดจากสมองเกิดจากการรับรู้เกิดจากการแปลเรื่องราวต่างๆจากจิตใจของเราเอง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะผ่านเข้ามาร้ายหรือดีแค่ไหน ถ้าเรารับรู้ แล้วปรับเรื่องนั้นให้เป็นมุมมองดีๆของชีวิต เป็นเรื่องราวดีๆของชีวิตที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา มันก็จะไม่มีเรื่องทุกข์ใจใดๆที่มาทำร้ายจิตใจกระทบจิตใจของเราได้ ไม่ว่าเรื่องอุปสรรคหรือความเครียดอะไรที่ผ่านมาจะถาโถมหรือหนักหน่วงสักแค่ไหนนะคะ ถ้าเรามองมันเป็น แง่มุมหนึ่งที่มาสอนให้เรามีบทเรียนชีวิต และผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตไปได้ นั่นคือสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราค่ะ ผ่านมา1เดือนแล้วเกือบ1เดือนเต็มๆมกราคมกำลังจะผ่านไปแล้วนะคะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปฝึกปราณายามะ ใน1เดือนที่ผ่านมาเราลองฝึกอยู่กับลมหายใจของเราเองปราณายามะ ในแบบโยคะนะคะมี2แบบที่ครูหญิงสอนไปเนาะมีหายใจแบบโยคีบรีดดิ้งคือหายใจแบบเข้าลึก ออกยาว ให้เราตามดูรับรู้ลมหายใจ ว่าลมหายใจเราได้หายใจเข้าไปลึกแค่ไหนการหายใจแบบนี้จะเข้าหายใจเข้าลึกออกยาวกว่าธรรมชาติในปกติชีวิตประจำวันของเรานะคะ ซึ่งจะทำให้เราได้รับออกซิเจนเนาะได้รับอากาศดีๆเข้าไปสู่ร่างกาย สู่ทุกอนูของร่างกายของเรามากขึ้น อย่างที่สองที่ครูได้เริ่มสอนไปเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา คือการหายใจแบบนาดีโสธนา หรืออนุโลมะวิโลมะ ซึ่งคือการหายใจแบบสลับรูจมูก ก็คือเป็นการสร้างสมดุลค่ะ ของอากาศของเรา การหายใจสู่ร่างกายของเรา อากาศร้อน พลังงานความร้อนเข้าไปทางขวา พลังงานความเย็นเข้ามาจากร่างกายในทางซ้าย ในรูจมูกซ้าย อันนี้เราได้เรียนคร่าวๆไปแล้ว ทีนี้มีคำถามกันอีกค่ะว่า นอกจากปราณายามะแล้วที่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกโยคะ นอกจากนี้โยคะคืออะไร มันยังมีส่วนประกอบอะไรอีก หลายๆคนมองโยคะอาจจะเป็นแค่การออกกำลังกายใช่ไหมคะ มีท่าทางในการฝึกนู่นนี่ แต่ความจริงแล้วโยคะมีอะไรมากกว่านั้น ความจริงกงล้อค่ะ โยคะหมุนไปด้วยกงล้อ กงล้อนั้นประกอบด้วยซี่ล้อรถนะ 8 ซี่ด้วยกันเหมือนล้อที่จะหมุนไปข้างหน้า กงล้อทั้ง 8 มีอะไรบ้าง ความจริงมันก็เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกจิตค่ะ โยคะ อย่างแรกเลย พูดง่ายๆเนาะ เขาเรียกว่าคล้ายๆกับศีลห้าของเราค่ะ องค์ประกอบแรกของโยคะ ก็มีตั้งแต่การไม่เบียดเบียนนะคะ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็เหมือนการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะ การที่จะต้อง <laughs> มีน้องค่ะ มีน้องมาผ่าน <laughs> การที่จะไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ การที่จะรู้จักควบคุมจิตใจเนาะ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ปฏิบัติในสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบนะคะ การที่ จะไม่สะสมจนเกินพอดี คือไม่โลภ ไม่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเนาะ มีตั้งแต่เรื่องศีลห้า รวมไปถึงเรื่องที่ควรที่จะปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสะอาด การรักสันโดษนะคะ ก็คือพึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เนาะ การมีความเพียร การศรัทธาในสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบละกิเลสต่างๆนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของอาสนะ คือการฝึกท่าโยคะต่างๆ แล้วก็มีเรื่องของปราณายามะ การฝึกการตัดกิเลสจิตใจจากกิเลสต่างๆนะคะ มีการฝึกในเรื่องของการมีสมาธิ การมีสติกับลมหายใจ ค่ะ การมุ่งเน้นนะคะ ให้มีฌานสมาธิเป็นสูงสุดของโยคะข้อสุดท้ายเนาะ คือจะมีค่อนข้างจะเรียงลำดับไปนะคะ ตั้งแต่แรกเลยเหมือนกัน มีศีลธรรมจรรยาบรรณไปจนถึงการ เข้าสู่ฌานสมาธิอันนี้คือกงล้อของโยคะทั้งหมด ทีนี้ที่เรามาฝึกในวันนี้ก็คือเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของโยคะที่จะเป็นการฝึกจิตใจและฝึกลมหายใจของเราเนาะใครที่สนใจว่าอัสดางคะโยคะนะคะ8ข้อของโยคะเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบกงล้อของโยคะมีอะไรบ้างครูหญิงเคยแชร์ไว้ให้ในเพจแล้วนะเดี๋ยวจะแชร์ขึ้นมาอีกรอบนะคะเผื่อใครที่สนใจศึกษาโยคะในแง่ของที่เป็นปรัชญาความคิดจิตวิญญาณที่อยากจะศึกษาลึกซึ้งเนาะครูจะ มาแชร์ให้กันอีกครั้ง สำหรับวันนี้ เราได้เรียนรู้อะไรบ้างตั้งแต่มีการฝึกโยคะมาได้เรียนรู้จิตใจค่ะได้เรียนรู้ร่างกายของเราเป็นขั้นพื้นฐานอยู่แล้ว การฝึกจิตใจของเราเนาะเป็นอะไรที่สำคัญมากอย่างที่ครูเน้นย้ำทุกๆอาทิตย์เลย การที่เราสามารถควบคุมลมหายใจของเราได้ค่ะ มีจิตมีสมาธิตั้งมั่นจดจ่อกับลมหายใจจนเรามีสมาธิขึ้นมานั้น สุดท้ายแล้วค่ะมันจะนำไปสู่การที่เราสามารถควบคุมจิตใจของเรา จากสิ่งเร้าต่างๆรอบข้างได้ และเหมือนที่ครูเน้นย้ำ เราสามารถที่จะเลือกความสุขหรือความทุกข์ที่จะเข้ามาหาตัวเราเองได้ค่ะ ทางแห่งความสุข เป็นทางเลือกหนึ่งของชีวิต อยู่ที่เราเองว่าเราจะเลือกชีวิตเราให้สุขหรือทุกข์ ยิ้มรับกับ วันใหม่ เดือนใหม่ ศุกร์สุดท้ายสิ้นเดือนมกราคมจะผ่านไปแล้ว ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเรายังค้างคาอะไรที่เราตั้งใจ ยังไม่ได้ทำได้ลงมือทำหรือยังคะ ต้นปีทุกคนมีศรัทธาอันแรงกล้าตั้งใจอย่างแรงกล้า บอกว่าจะทำสิ่งนี้นะจะทำสิ่งนั้นนะจะเริ่มต้นสิ่งดีๆนะ ลองคิดทบทวนว่าได้เริ่มต้นหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้เริ่มต้น เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ลองคิดดูทบทวนดูได้ทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้หรือยัง โดยเฉพาะเรื่องสิ่งดีๆที่เราจะทำเพื่อตัวเราหรือคนรอบข้างของเรา ได้เริ่มต้นแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เริ่มตัดสินใจเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ ไม่สายเกินไปค่ะไม่สายเกินไปเลย อย่างน้อยมันยังเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาคุยกันในวันนี้ และได้มาคิดทบทวนที่จะเริ่มต้นมันไปด้วยกันนะ แต่ที่สำคัญมากกว่าการคิดและการทบทวนสิ่งต่างๆคือการลงมือทำมันซะค่ะ ลงมือทำเลย ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ ขอให้มันเป็นสิ่งดีๆนะ ขอให้เป็นสิ่งดีๆเริ่มต้นทำมันเลยอย่ารอช้าค่ะ มาค่ะสำหรับในวันนี้จุดใหญ่ใจความของเราเราจะมาฝึกปราณายามะด้วยกัน วันนี้ครูหญิงก็จะมีปราณายามะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะที่จะมานำเสนอแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนได้ฝึกด้วยกัน หลังจากที่เราได้ลองฝึกปราณายามะแบบหายใจเข้าลึกออกยาวแล้ว แล้วก็ลองหายใจแบบสลับรูจมูกแล้ว สำหรับวันนี้ ครูหญิงจะมาสอน การหายใจปราณายามะเพื่อการผ่อนคลายแบบแท้จริงค่ะ การหายใจแบบนี้เรียกว่าการหายใจแบบบรามาลี หรือการหายใจ โดยเปล่งเสียงออกมาเหมือนเป็นเสียง ฮัมของผึ้ง เสียงเป็นยังไงนะคะ คือจะเป็นทำเสียงในลำคอนะเราปิดปาก แล้วทำเสียงในลำคอแบบนี้ค่ะ ทำเสียงแบบนี้นะจนสิ้นลมที่เราหายใจเข้าไปนะไม่ใช่สิ้นลมหายใจนะหมดลมที่เราหายใจเข้าไปเดี๋ยวครูสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะหายใจเข้าก่อนนะ เมื่อหมดเสียงแล้วให้หายใจเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะคะเป็นการหายใจที่เรียกว่าบรามาลีหรือหายใจเป็นเสียงผึ้ง การหายใจเข้าจะหายใจเข้าจากทางจมูกลึก นะคะแล้วก็เราจะปิดปากทำเสียงฮัมออกมาระหว่างทำเสียงฮัมนี่แหละค่ะเนี่ยมันจะมีแรงสั่นสะเทือนค่ะเข้าไปที่กระโหลกศีรษะเรา แล้วเชื่อว่าแรงสั่นสะเทือนนี้ค่ะจะช่วยไปเขย่าผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลายสมองของเราที่ตึงเครียดจากความเครียดต่างๆวันนี้นะคะเราจะลองมาหายใจแบบบรมลีกันค่ะ ระหว่างที่ทำเสียงอึมเราจะใช้นิ้วชี้ค่ะปิดไปที่หูทั้งสองข้างของเราไว้ หลังจากนั้นหลับตาลง ทุกสิ่งอย่างค่ะจะเงียบมีแต่เสียงลมหายใจของเราที่หายใจเข้าและก็เสียงฮัมของเราออกมาเท่านั้น เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันนะคะเพื่อผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลายจิตใจในวันนี้ค่ะ เราลองทำไปด้วยกันค่ะสัก10ครั้งนะคะ10ครั้ง หายใจเข้าแล้วแบบนี้นะ10ครั้งนะคะ ระหว่างที่ทำใช้นิ้วชี้ปิดหูไว้นะหายใจเข้าแล้วทำเสียงออกมา ทำให้ดีที่สุดเลยค่ะผ่อนคลายสบายที่สุดไม่มีอะไรยากเลย ถ้าครบ10ครั้งแล้วเราค่อยหายใจเป็นธรรมชาตินะคะ เราลองมาเริ่มด้วยกันค่ะ หลับตาลงช้าๆค่ะนั่งให้เต็มก้นสะโพกไว้ค่ะ ผ่อนคลายหัวไหล่ ลองเอนหลังไปด้านหลังเล็กน้อยค่ะ มือสองข้างวางไว้เหนือหัวเข่า ผ่อนคลายกระดูกสันหลัง ผ่อนคลายลำคอ ผ่อนคลายทุกๆข้อต่อในร่างกาย ค่อยๆดึงสติสมาธิ เข้ามาอยู่กับร่างกายของเราอยู่กับจิตใจของเรา ค่อยๆคลายความเครียดทุกอย่างค่ะออกไปทิ้งวางไว้ก่อน กลับมา อยู่ในพื้นเสื่อกับตัวเอง หลับตาลงแบบไม่กดเปลือกตาผ่อนคลายใบหน้า อีกสักครู่ เราจะเริ่มมาหายใจแบบบรัมมลีกันค่ะ หลับตาลงช้าๆ เราจะหายใจ10ครั้ง ก่อนเริ่มหายใจใช้นิ้วชี้สองข้างปิดเข้าไป ที่รูหูของเราทั้งสองข้างค่ะ เพื่อรับรู้แค่เสียงลมหายใจ กับเสียงฮัม ออกมาจากลำคอของเรา ทุกคนลองเริ่มทำด้วยตัวเองนะคะ เมื่อครบ10ครั้งแล้วค่อยกลับมาหายใจเป็นปกติค่ะ ลองเริ่มรู้ได้เลยค่ะ10ลมหายใจ ค่อยๆคลายมือออกมาช้าๆเมื่อครบแล้วค่ะ ปรับลมหายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าสู่ช่องท้องเป็นธรรมชาติค่ะ ผ่อนคลายสบายร่างกายและจิตใจ รู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ปลายเท้าถึงศีรษะค่ะ ยิ้มที่มุมปาก ขอบคุณตัวเองขอบคุณร่างกายของเราค่ะ ที่รับใช้เรามาอย่างซื่อสัตย์ทุกวันนี้ ให้เรา มีความสุขทุกวันนี้ กายนี้ใจนี้เป็นของเรานะคะ เพราะฉะนั้นดูแลเขา ให้เป็นอย่างดีที่สุดค่ะ ค่อยๆกระพริบตา ปรับสายตาให้เข้ากับแสงค่ะ ลืมตาขึ้นมาช้าๆ เป็นยังไงบ้างคะ ลองฝึก การหายใจแบบบรามลีไปด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้าง หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะคะถ้ายังไม่เคยลองฝึก ถ้าฝึกเสร็จแล้วค่ะเราจะรู้สึกสดชื่น นะคะเพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายของเราเพิ่มการผ่อนคลายให้ร่างกายค่ะการฝึกลมหายใจแบบนี้ถ้าใครรู้สึกเครียดๆอยู่สามารถทำได้นะ อาจจะฝึก ผ่อนคลายตอนก่อนนอนก็ได้ค่ะ เป็นการฝึกให้เราได้อยู่กับตัวเอง สังเกตดูตอนที่เรา ปิดหูหลับตาฟังแต่เสียงลมหายใจเสียงฮัมในลำคอของตัวเอง มันรู้สึกดีแค่ไหน ตอนนั้นเหมือนเราอยู่ในโลกของเราเองนะคะ เช่นกันค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ให้เราตั้งมั่นจิตใจค่ะอยู่กับตัวเรา อยู่กับร่างกายอยู่กับจิตใจของเรานะคะ ยิ้มให้กับตัวเองเสมอ สำหรับเดือนหน้านะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เราอาจจะสลับ ไปเรียนอย่างอื่นกันทุกวันศุกร์ ครูหญิงคิดว่าเราน่าจะฝึกเป็นการยืดเหยียดยามเช้าแบบง่ายๆสบายๆให้ทุกคนลองมาฝึกด้วยกันยามเช้าอาจจะสัก15นาที20นาทีเพื่อให้ทุกคนได้ผ่อนคลายนะคะสำหรับเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะทุกวันศุกร์ช่วงเช้า แล้วค่อยสลับมาเรียนปราณายามะอีกเดือนถัดไป ทุกคนจะได้มีหลายๆกิจกรรมทำด้วยกัน สำหรับใครที่สนใจในการฝึกโยคะอยากเริ่มฝึกโยคะมีคำถามมาว่าจะเริ่มยังไงดี ง่ายที่สุดนะคะสามารถเริ่มได้จากการฝึกหายใจนี่แหละค่ะฝึกปราณายามะฝึกอยู่กับตัวเอง แล้วก็อาจจะเริ่มจากการยืดเหยียดง่ายๆสบายๆอยู่กับร่างกายอยู่กับความพอดีของตัวเองก่อน แล้วค่อยๆขยับไป เป็นการฝึกท่าอาสนะยากยิ่งขึ้นแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะคะ บางท่านสามารถเข้าไปสู่อาสนะที่แข็งแรงได้เลยก็ลองฝึกได้เลยเนาะ การฝึกโยคะค่ะเป็นการฝึกอยู่กับตัวเองเราไม่มีการแข่งขันหรือเปรียบเทียบใดๆเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเลือกโยคะเลือกที่จะเรียนรู้ได้ในแบบของตัวเองได้เลยค่ะ ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันความพร้อมก็ไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูหญิงก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วยังไงพบกันศุกร์หน้าในเดือนกุมภาพันธ์ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคน พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขขอบคุณมากค่ะนามัสเตสวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะไปก่อนค่ะ